วิธีโปรยอาหารนะคะ ต้องแบบทำให้ได้ ทุกๆรายการผลิต <laughs> อ่ะตรงนี้ด้วยโอ้ยเยอะมาก อย่าทะเลาะกันลูก โอ้
นี่เราอยู่ที่ไหนครับ
ตรงนี้เราอยู่วัดไผ่เหลืองค่ะ เป็นวัดที่มีหลวงพ่อสิงห์ซึ่งท่านเคยแบบ ชอบเลี้ยงสุนัขนะคะ ก็เป็น200-300ตัวเลย แล้วตอนนี้ท่านได้ละสังขารแล้ว ก็จะมีหลวงพ่อคนอื่นมาช่วยดูแลแต่ว่า ค่าใช้จ่ายเดือนหนึ่งก็ 7-8 หมื่นก็เลยต้องมีการทำนา นะคะทำนาปลูกข้าวแล้วก็ขายข้าวมาเลี้ยงสัตว์ ต่างๆตอนนี้เห็นท่านบอกว่าเหลือ100 กว่าตัวแล้ว เพราะว่า ก็แบบตามอายุขัยอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเหลือน้อยลง แต่ก็ยังไม่พอรายจ่ายอยู่ดีนะคะ
อุ้ย
ไปเถอะ อร่อยไม่น่าล่ะปลาชอบ นี่ปลาอะไรเอ่ย มีปลาเผือกด้วย อุ้ย อาปากอาปากอาปาก อาปาก โอ้ยเข้าปากพอดีเลย